เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นที่สนามเด็กเล่นข้างโรงเรียน มีเด็กกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นสนุกกันอยู่ หากดูเฉยๆอาจจะคิดว่าทุกคนกำลังเล่นสนุกหลังเลิกเรียนเพื่อรอกลับบ้าน แต่จริงๆแล้วทุกคนกำลังรอเวลาขึ้นรถเพื่อไปทัศนศึกษาต่อ พอได้เวลาทุกคนก็มารวมตัวกันที่รถโรงเรียน ครูแจกกล่องให้คนละใบด้วย ไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกันนะคะนั่น นั่งรถโรงเรียนมาไม่นานท้องฟ้าก็เริ่มมืดตื้อๆไม่รู้จะมาทัศนศึกษาอะไรกลางดึกนะคะเนี่ย ซูมป้ายทำไมอ่ะ ลูกศรโอ้เดี๋ยวนะ ใครเปลี่ยนเส้นทาง อย่าบอกนะว่า คนขับตามไปไม่ยอมดู GPS นั่นไงไม่นะอย่าไปทางนั้น จังหวะแบบนี้เดี๋ยวมันจะต้อง เรียบร้อยเลย ใครดึงขา รู้ตัวอีกทีมาอยู่ในห้องอะไรกันเนี่ย พอพวกเรารู้ตัวอีกทีพวกเราก็ถูกจับมาอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นคนลึกลับก็บอกให้พวกเราช่วยกันออกตามหาตัวต่อของเขาที่หายไป ดูแล้วอย่างมีพิรุธอ่ะแต่ทำยังไงได้ พวกเรามีทางเลือกสักที่ไหนล่ะ โมชิโมชิสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่ Gibpuri ในเกม Roblox Map Rainbow Friends หรือว่าเพื่อนสายรุ้งนั่นเองเนาะก็กิ๊บไม่ได้เล่น Roblox มานานแล้วนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถ่ายทอดออกมาสนุกมากน้อยแค่ไหนเนาะก็นานๆทีมาเล่นทีนึงก็ชวนเด็กๆที่เป็นสมาชิกมาเล่นด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเจออะไรบ้าง แล้วเราก็จะสามารถเคลียร์แบบนี้ไปได้หรือเปล่านะ เฮ้ยเสียงอะไรวะกิ๊บไล่เก็บบล็อกแล้วก็เดินหาอยู่สักพัก โอ้ my god แต่เป็นตัวอะไรคะน้า พอได้ของแล้วก็ต้องเอาของไปวางไว้ที่โรงละคร เรียบร้อย พอได้ครบก็นึกว่ามันจะจบแล้ว แต่ทว่าณที่ใดที่หนึ่งของที่นี่ก็มีมือสีเขียวๆซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรนะคะ เขียวๆแบบนี้ใครรู้ก็เม้นบอกหน่อยแล้วกันนะคะ เสร็จสิ้นทุกอย่างก็นึกว่าเขาจะปล่อยเรากลับบ้านแล้วแต่ไม่ใช่ เขาพาเรามาที่ห้องนอน แล้วบอกให้นอนพักหนึ่งคืน กิบก็เลยวิ่งไปจองเตียง ในเวลาว่างแบบนี้ กิบก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เปิดเกม Life Makeover เกมแต่งตัวสุดล้ำกับการจำลองใช้ชีวิตสุดมีสไตล์ เปิดโลกแฟชั่น ปลดขีดจำกัดเครื่องแต่งกายในแบบของคุณเอง ที่สำคัญเกมยังมาพร้อมกับระบบสร้างตัวละครที่แสนอิสระ ให้เราได้ออกแบบตัวละครแบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง ใบหน้า สีผมหรือลูกตา ไปจนถึงรอยยิ้มบนใบหน้าก็ทำได้เช่นกัน ในเกมนี้มีแฟชั่นมากมายกว่า 1,000 ชุด และระบบ DIY ที่ทำให้คุณสรรสร้างเสื้อผ้า สีชุด ลวดลาย เครื่องแต่งกายในแบบของคุณเอง นอกจากแฟชั่นเครื่องแต่งกายแล้ว Life Makeover ยังมีระบบบ้านด้วยนะคะ โดยระบบบ้านที่เกมจะสร้างโลกจำลองให้ผู้เล่น ได้สร้างบ้านในฝันและตกแต่งมัน ให้กลายเป็นบ้านที่สวยงามตามสไตล์ในแบบของคุณเอง อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ เกมมีระบบชุมชนให้เราเลือกที่อยู่อาศัยด้วยล่ะค่ะ กิฟอยากมาอยู่ที่นี่นะ แต่ค่าที่ดินมันก็แบบ เข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า ในวันนี้ Life Makeover ก็มาพร้อมกับชุดอัปเดตใหม่ พบกับชุดใหม่ล่าสุดจำกัดเวลา ต้อนรับเดือนธันวาด้วยท่วงทำนองเพลงนิจนิรันดร์กับชุดหัวใจแห่งเวลา และเพียงล็อกอินเข้าเกมในช่วงเทศกาลพิเศษของเดือนธันวา ก็รับไปเลยชุด Melody Crystal สามารถโหลด Life Makeover มาเล่นได้แล้ววันนี้ เล่นได้ทั้งในระบบ iOS และ Android ลิงก์ดาวน์โหลดคลิปทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ดาวน์โหลดเลย แหมเวลาแบบนี้ก็ต้องเล่นเกมน่ารักน่ารักเยียวยาจิตใจนะคะ แต่รู้ตัวอีกทีก็ได้เวลาตื่นซะแล้ว นี่นอนไปแค่แป๊บเดียวเองเนี่ย ในภารกิจต่อไปพวกเราถูกสั่งให้ไปตามหาถุงใส่อาหาร 15 ถุง go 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 พวกเราก็เลยแยกย้ายกัน โอ้โห เก็บไม่ทันใครเลยค่ะ เฮ้ยกิบรู้สึกเหมือน ชัด เดี๋ยวอุ้ยมันไต่มาจากห้องนั้น โอ้โห อันนี้จะเห็นด้วยกายเนื้อ โอ้ยผ่านไปแล้ว โอเค ไปทางนั้นเลยค่ะ ใครที่อยู่ตรงนั้นก็ระวังตัวไว้ด้วยแล้วกันนะ ข้างล่างไม่มีอีกใช่ไหม เมื่อกี้มันลงมาจาก เมื่อกี้มันขึ้นมาจากทางนี้นะคะ นั้นเราลง ทางนี้ดีกว่า เฮ้ย เสียงแบบมันใกล้มากเลย มันน่าจะวิ่งอยู่บนหัวเรานะคะ ไอตัวสีน้ำเงินน้ำเงินนั่น นี่ไงได้ถุงหนึ่งละ โอเค ตอนนี้ได้6ถุงแล้วนะคะ ถ้ากิ๊บเอาไปใส่หรือคนอื่นที่ถือมากกว่า1เอาไปใส่อาจจะครบแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวเราตามหาห้องที่เอาไปใส่ก่อนแล้วกันเนาะ ห้องลงละครมันไปทางไหนเนี่ย อันนี้ปะอ๋อนี่ไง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  โอเคใส่ อุ๊ย อะไรกัน มีคนเอาเปรียบวะ ตกใจหมดเลย โอเคผ่านแล้ว เป็นที่ให้อาหารที่หน้าตาเหมือนที่ให้อาหารอัตโนมัติของสัตว์เลี้ยงไงไม่รู้นะคะ อะไรอะคุกกี้เหรอ หรือว่าคล้ายๆคอนเฟกต์อะไรอย่างงี้ปะ แต่มือเมื่อกี้เป็นสีส้มนะคะ และหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ถูกส่งไปที่ห้องพัก นี่เราต้องนอนที่นี่อีกคืนแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ที่บ้านคงดุแย่ อุ๊ย ตรงนี้มีทีวีด้วย ไหนๆ เปิดทีวีดูหน่อยสิ มีอะไรโชว์บ้าง อุ๊ยตาย เผลอดูทีวีจนถึงเช้า คืนนี้ก็ไม่ได้นอนอีกแล้ว เวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน วันนี้ให้หาฟิวนะคะ ตามหาฟิว14 อัน ไหนดูซิ หาที่ไหนได้บ้าง กิ๊บเน้นลงมาข้างล่างก็แล้วกันนะคะ <gasps> มีคนตาย โอ้ my god มีคนเรียบร้อยโดนจับตัวอีกแล้ว กิ๊บว่าไอตัวใหญ่ๆตัวสีๆพวกนี้ มันอยากจะเอาเราไปทำเป็นขนมแน่ๆเลย กิ๊บว่ามันอยู่ตรงนั้นนะ กิ๊บได้ยินเสียงอะ เอาเป็นว่ากิ๊บเคาะกล่องก่อนแล้วกันนะ ฟิลต้องการ13อีก13 อันนะคะ ซึ่งกิ๊บไม่มีสักอัน ไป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  ฉันเป็นแค่กล่องธรรมดา เอ้ย เนียนได้ยังไงก็ไม่รู้แต่เนียนได้อยู่ เฮ้ยเธอฉันหลบด้วยหลบด้วยคน หุ้ย เสียงอะไรอ่ะมันแปะแปะเปี้ยเปี้ยเฮ้ เฮ้ยตอนนี้ฟิวใกล้ครบแล้วนะคะ แต่ว่าโอ้โอ้โอ้เสียงเหมือนมันมา เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว โอ้ย ไม่มีใครอยู่ในนี้ เฮ้ย เฮ้ย มีสัญญาณอะไรด้วย ดูเหมือนว่าจะมีคนลืมให้อาหารเจ้าส้มนะ มีคนลืมให้อาหารส้ม ส้มต้องกินวิตามินซี เฮ้ย มีตัวอะไรวิ่งผ่านไป โอ้โห แล้วกิ๊บจะดูมุมกล้องปรับมุมกล้องไงเนี่ย เฮ้ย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  มีคนวิ่งมา มีคนวิ่งมา น่าจะปลอดภัยแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวกิ๊บออก ติดกล่อง ติดกล่อง โอเค เหลือฟิวสุดท้าย อ่ะไปเร็วเร็วเร็วรีบไปใส่เลย ใส่ฟิวใส่ฟิวเสียงอะไรปุ๊บปิด โอ้ my god โอ้ my god เจ้าตัวยาวสีเขียว โอเค เร็วเร็วเธอนี่เอาไปใส่แล้วเข้า ใส่ก็ผ่านแล้ว ใส่เลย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  อีกนิดเดียว ตรงไป ใส่เลย อย่ามุด อย่าลีลา เรียบร้อย ฟิวครบแล้ว ได้เวลา ประจุแสกระแสไฟฟ้า จะได้ออกจากที่นี่ ไม่นะ ฟิวขาด โอ้ ดูเหมือนพวกเราจะกลับไปอยู่ในความมืดอีกแล้ว คืนนี้ต้องนอนในห้องที่มืด โอ้ ทีวีก็ไม่มีดู มือถือก็ไม่มีเน็ต โอ้ นี่เป็นอะไรกัน และแล้วค่ำคืนที่แสนยาวนานก็ผ่านพ้นไป เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่ อยู่ในห้องแป๊บเดียวเขาก็เรียกเราออกมาหยิบไฟฉายคนละอัน แล้วก็ใช้งานให้ออกไปตามหาแบตเตอรี่ในความมืดมิด โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you โอ้โห แล้วนี่แบตเตอรี่แล้วเนี่ย ดูยังไงก็ถ่านไฟฉายชัดๆ โอ้ my god อยู่ๆก็น่ากลัวขึ้นมาเฉย นี่ไงถ่าน นี่ไงถ่าน โอ้โห โอเค งั้นกิ๊บลงมาล่างแล้วกัน ตายแล้ว ต้องผ่าน อุ๊ย มันมีมือสีม่วงๆ ทุกคนเห็นหรือเปล่า มันมีมือสีม่วง กิ๊บไม่ไปทางนี้แล้วกัน กิ๊บกลับไปทางเดิมดีกว่า ไม่เอา แล้วติด กิ๊บไม่ไปทางนั้นอันตรายเกินไป กิ๊บไปทางอื่นก็ได้ แต่ป่านนี้ทุกคนน่าจะเก็บถ่านกันไปหมดแล้วมันกิ๊บมาช้าไปเนี่ย ตามหาแบตเตอรี่ 9 อันตอนนี้ได้ 6 แล้ว ซึ่งกิ๊บไม่เจอสักอัน กิ๊บว่ากิ๊บอยู่เฉยๆ กิ๊บก็น่าจะผ่านนะคะ 7 อันแล้ว อีกแค่2 อันเท่านั้น แล้วทุกคนพยายามเข้า ฉันจะอยู่ในกล่อง อยู่ในที่ปลอดภัยแบบนี้แหละ โอ้โห แล้วดูเหมือนทุกคนจะคิดเหมือนกัน ทำไมมารวมตัวกันอยู่ในห้องนี้อย่างเยอะเลยเนี่ย ไม่ไปตามหาถ่านกันเหรอคะ มันมืด ใครเจอถ่านแล้วใส่เลยค่ะ เจอถ่านไหมเจอถ่านไหม ปรากฏว่านั่งกันอยู่ตรงนี้ไม่มีใครหา เฮ้ยคุณเทมา คุณเทเดอะแบกว่ะ โอเค รอนานมากกว่าถ่านจะเต็มนะคะ เอาล่ะ แสงสว่างกลับมาณสถานที่นี้อีกครั้ง ใช้ถ่านเยอะมากนะคะ ค่อนข้างกินไฟ ทีหลังหัดใช้แผงโซลาร์เซลล์ บุคคลลึกลับจึงบอกว่าขอบคุณที่ทำให้ไฟที่นี่กลับมาใช้การได้ เพื่อเป็นการตอบแทนเขาที่จะจัดปาร์ตี้ส่งท้ายอำลาพวกเรา แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ว่าทำไมจะต้องจัดปาร์ตี้ตอนดึก หรือว่าต้องรอมานอนพักรอให้ดึกก่อนแล้วค่อยเริ่มปาร์ตี้ก็ไม่รู้เนาะ โอ้แต่หมวกพร้อมมากทุกคนพร้อมมาก พอตกดึกก็ได้เวลาปาร์ตี้ คนลึกลับบอกว่าถ้าทุกคนกินเค้กแล้ว ประตูทางออกก็จะเปิดออก แล้วทุกคนก็สามารถกลับบ้านได้ ก็ขอให้สนุกนะ แต่คิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ เอาแล้วทำไมทางมันไม่เปิดอ่ะ ป้ายบอกว่าห้ามโดนลูกโป่งเหรอ โอ้ยงี้ต้อง stealth ออกไปกินเค้กเหรอเว้ย มียามเฝ้าและเมื่อลูกโป่งแตกโหแต่ว่างาน stealth ไม่ใช่เรื่องถนัดเลยค่ะ วิ่งฝ่าไปเลยละกัน โอ้ พร้อมใจกันมาก พร้อมใจกันมากนะจุดๆนี้โอ้โห ตรงนี้ปลอดภัยจริงเหรอ ตรงนี้ปลอดภัยได้นะ เฮ้ยมันมา เธอจะมาตายตรงนี้ไม่ได้ โอ้โห จุ่ม เฮ้ยไม่กินว่ะ มันไม่กินเรา โอ้โห อยู่ใต้แทบเท้าเขาอุตส่าห์ย่อหลบไปใต้โต๊ะ เฮ้ย ทุกคนมานี่ เออ รอ กินเค้กเอาเค้กคนละคำคนละคำ เดี๋ยวนะ มันมีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย What อันนี้ก็ต้องไปเลยใช่ไหม โอเค โอเค นี่ทำอะไรให้ทำอะไรให้ทำอะไร ให้ดันเหรอดันออกดันออกเอาดันไปใส่น้ำเหรอ ดันใส่น้ำใช่อ๋อทางเปิดทางเปิด โอเค โอ้ my god มันมีฉากวิ่งได้ลุ้นระทึกแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้นี่เกือบเลี้ยวผิดเกือบเลี้ยวผิด ซ้ายซ้ายโอ้ข้ามแผ่นไม้ ตกได้ไหมเนี่ย อ๋อ มุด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 แป๊บนึง มุดอีกมุดอีก เออ โอ้โห คนตัวเตี้ยนี่ดีจังเลยไม่ต้องก้มเลยเฮ้ย เฮ้ย ทางออก นั่นไงทางออก ทางออก ทางออก โอเค ออก เย้ รอดแล้วรอดแล้วเดี๋ยวนะ เฮ้ยพวกเธอ อะไรอ่ะทำไมไม่ยอมออกไปด้วยกันอ่ะ อ๋อ มีแผนเหรอ รอมันมาแล้วก็จะเอาให้ไอ้แท่งเหล็กนี่มันทับมันเลยใช่ไหม โอเค โอเค ได้ได้ได้ แน่ใจนะมันจะปิดอ่ะ แน่ใจนะมันจะปิดอ่ะ มันมาแล้วนะ เยี่ยม เรียบร้อย เย้ รอดแล้ว และแล้ว chapter 1ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ Oh my god สั้นไปไหมใช่ไหมรู้สึกว่าสั้นไปไหมคะ Rainbow Friends ในเมื่อมันสั้นแบบนี้งั้นเรามาต่อที่ chapter 2กันเลยดีกว่า ที่นี่ไหน โอ้ มีคนเดินสไลด์มาด้วย โอ้ตรงนั้นมีคนตรงนั้นมีคน โอ้ใครกำลังแงะรั้วอยู่เลย น่าจะกำลังแหกรั้วอยู่นะคะ โอ้โอ้ โอ้ เอาอะไรกันนี่พวกเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย คือว่า เจอสัตว์ประหลาดค่ะเจอสัตว์ประหลาด พวกเราหนีสัตว์ประหลาดมา สัตว์ประหลาดหมายถึง monster น่ะเหรอฉันว่ามันเป็นแค่จินตนาการของพวกเธอหรือเปล่าเธอคิดเองหรือเปล่า นี่ทำไมพวกเธอไม่ช่วยฉันตามหาหลอดไฟ SOS ที่สวนสนุกแห่งนี้ดูล่ะ นะ อ่ะแต่ช่วยเหรอพวกเรามีคนเยอะนะช่วยก็ได้ โอเค chapter 2ยังมีอีกเหรอ อย่าเข้าไปล่ะ โอ้ ใครหน้าตาไม่คุ้นหรือว่านี่คือโฉมหน้าที่แท้จริงของบุคคลลึกลับ เปิดประตูให้ ไม่ใช่เปิดประตูให้เราละ โอ้ my god งานนี้มันจะต้องสนุกแน่ ได้เลยค่ะยังจะมีตัวอื่นๆเพิ่มอีกหรือเปล่านะโอเคไปหาของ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  โอเคดูเหมือนจะเป็นแมปใหม่ด้วยนะคะโอ้โอ้นั่น นี่ใช่ไหมหลอดไฟที่คุณลุงต้องการนี่ไงนี่อ้าวหยิบไปทัน โอ้ โหแมปกว้างแล้วเนี่ยโอ้โหมีสะพานไอ้นี่และสะพานอะไรนะ <laughs> คนข้างหน้ายิบนี่หน้าตาคุ้นๆนั่นน่ะเออ เสียงอะไรอะ เฮ้ยใช้นี่ได้ด้วย โอ้ อันนี้เรียกสลิงปะเนี่ยโอ้โห เอาไว้ข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะมันตัวอะไรวะ โอเค ไปทางนี้ดิ หลอดไฟอยู่ไหนไงอ๋อนี่ไงนี่ไงนะเจอละ เฮ้ยหาง่ายอยู่พอแมปกว้างมันก็ท้าทายตื่นเต้นดีเหมือนกันนะคะ ในห้องแบบนี้เข้าได้ไหมอุ๊ยเข้าได้มีด้วย มีไหมมีไหมมีไหม ทางนี้ล่ะ โอ้โห มันลึกลับซับซ้อน เจอแล้วเรียบร้อย4 อันแล้ว มีคนตายอ๋อ หยิบไม่ทัน โอเค เอาไปใส่เลยดีไหมเนี่ย ดูเหมือนแต่ละคนจะตั้งหน้าตั้งตาหาอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีใครเอาไปใส่ โอเค เอาหลอดไฟไปเก็บดีกว่านะคะ น่าจะใกล้เต็มแล้วปะ นี่ไง เฮ้ยเหลืออีก2อันเหลืออีก2อัน น่าจะมีใครถืออยู่นะคะ รอเขาเอาเก็บกลับมาส่งแล้วกัน โอเค ครบ นี่คือสัญญาณ SOS ของเขาแล้วเนี่ย ทำไมลักษณะการขอความช่วยเหลือมันคุ้นๆอย่างไรก็ไม่รู้ แถมหน้าตาไฟนั่นมันคืออะไรก่อน
เอ้ย มีใครได้ยินอะไรหรือเปล่าวะโอ้
คุณลุงคะพวกเราซ่อมสัญญาณไฟเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะ มีสัญญาณ SOS จริงแล้วเนี่ย โอ้ฉันไม่ถึงว้าว พวกเธอเก่งในการค้นหาสิ่งของแล้วเนี่ย
คุณลุงคะคุณลุง นั่นน่ะปีศาจอยู่ตรงนั้นนะคะ
โอ้นั่นมัน โอ้ นั่นมันจะสีน้ำเงินอย่างนั้นเหรอ โอ้ ไม่นะ โอ้ นี่มันน่าจะเป็นเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นอ่ะ เราต้องรีบออกจากที่นี่โดยเร็วแล้วล่ะ
โอเคค่ะ
บางทีเจ้านี่อาจจะช่วยให้เราออกจากที่นี่ได้
อ่ะฮะ โอ้โอมีตัวใหม่โผล่มาอีกแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะบินได้ด้วย โอเค ภารกิจรอบนี้เหมือนจะให้เราตามหากระป๋องแก๊ส15อัน หรือถ้าไม่บอกกระป๋องแก๊สกิ๊บคิดว่าเป็นกระป๋องดับเพลิงอ่ะ โอ้ยนี่ไงเจอละเจอละเจอละเนียม101อันเยี่ยมย้อย ในโซนรถแข่งไม่น่ามีมั้งเนี่ย โอ้โห โอเคไหนดูโซนนี้ดิเจอละ เอ้ย มือสีม่วง โอเค เจ้ามือสีม่วงนี่ถ้าเรายืนอยู่ที่สูงนะคะ มันจะไม่ จับโดนเรา ว้าย เกือบ โอ้ยเฉียดมากไปละ เราได้ถัง2อันแล้วนะคะ ไหนดูซิ ตอนนี้รวมๆได้8อันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ เฮ้ย อุ้ย มีคนโดน อุ้ย ไอ้เจ้าตัวเหลือง ไอ้เจ้าตัวใหม่ โอเค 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 ไม่เห็น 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 โอเค เราไปทางนี้ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เธอหนีอะไรมา หนีอะไรมา อะไรไล่มา ไม่รู้ ไม่รู้ เดี๋ยว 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 อุ้ย กดผิด ไม่ แมวกล่อง เอาแต่กล่องก็ได้มั้ง ไปนี้แล้วกันไป <gasps> มาแล้ว ไปแล้ว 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 โอเค โอเค เราถังมาใส่ ชึบ 13 อันเหลือ2 น่าจะอยู่ที่ใครสักคนนะคะ
โอเค ที่เหลืออีก2อันนะคะ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกทีมเราในการช่วยหา ระหว่างนี้เราก็มายืนเต้นรอ อีก2อันเท่านั้น อีก2อันเท่านั้น ทุกคนพยายามเข้า พยายามเข้า
โอเค ได้แล้ว
หวังว่านี่จะได้ผลนะ
โอเคค่ะ จะเอาไอเนี่ยแทงประตูเงี้ยเหรอ มันได้เหรอ มันได้จริงๆเหรอเนี่ยอ๋อ
เฮ้ออะไรน่ะ
อุ้ยลุง หัวกระแทก ลุงตายหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว โอ้คุณลุงก็ไปทำอะไรบนนี้เนี่ย โอ้โห ลุงไม่ตายแต่ลุงขึ้นมาบนสวรรค์โอ้ยขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงเนี่ยลุงก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ โอ้โหแล้วลงมาไงอะลุงนี่เราต้องช่วยลุงอีกใช่ไหมภารกิจต่อไปนี่ต้องช่วยลุงอีกแน่ๆเลย
เอาละทุกคนลองดูอีกครั้งนะ
เจ้าหัวแดงตาโตนี่นะคะเขาก็ให้ภารกิจเรามาบอกว่าให้เราจับไอ้เจ้าตัวเล็กๆมาใส่คอกให้หมดนะคะซึ่งมีเวลาจำกัดด้วยก่อนที่ระเบิดจะขึ้นไปหาลุง <laughs> มันระเบิดได้จริงๆใช่ไหมโอเคมาตัวแรกปุ๊บนี่ไงจับได้แล้ว อุ้ยพี่กิ๊บได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นะอ๋อได้ไงเจอละ เจ้าส้มมา รู้สึกจะอุ้มได้ทีละตัวนะคะอุ้มหนึ่งตัวก็ต้องเอาไปเก็บก่อน โอ้ my god โอ้ไม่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  เก็บก่อนโอ้โห โอ้โห ตกใจหมดเลย ขอหลบด้วยคนดิเอาไงอะ ทางเอาไปส่งมาอยู่ตรงนั้นน่ะไปไม่ได้ โอ้โหแล้วมันมายืนลำไทยเก๊กอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้ หาตัวอื่นต่อเลยแล้วกันเนาะระหว่างนี้นะคะตรงไหนนะ เย้แล้วตรงนี้ก็มี เพนโอ๊ยไม่ไหวละขอ ขึ้น zipline ไปเลยแล้วกันนะเอ้ย ทางรัดแบบนี้ เรียบร้อย โอเคนี่คนเอาตัวรอดเลยเนี่ย เอาล่ะ เฮ้ย เฮ้ยสองตัวว่ะสองตัว เดี๋ยวนะ เสียงเหมือนมีอีกสีเขียวสีเขียวก็มา โอ้โออย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเราโดนแก๊ง แย่เราโดนแก๊งโอ้โหไอ้สีน้ำเงินก็มา หน้าจุ่มอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยโอ้ยพี่ไม่เจอใช่ไหม พี่ดูดีๆแล้วพี่น้ำลายย้อยด้วยนะเนี่ยโอ้ดีนะมันยื่นมือทะลุเข้ามาได้แต่มันก็จับไม่ได้ โอ้ my god เออได้ละอ้าวเขาว่ามีคนตายด้วย
ทำได้ดีมากทุกคน
มันต้องเป็นบทพูดของลุงไม่ใช่เหรอ โอ้โอเคลุงลงมาแล้วยินดีต้อนรับค่ะลุง เป็นไรไหมลุง
ไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นไรไม่มีเวลาให้เสียแล้วนะ แผนการหลบหนีครั้งแรกมันล้มเหลวแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องใช้แผน2ทางออกจากที่นี่ก็คือต้องนั่งรถไฟเหาะออกไปแต่ติดปัญหาก็คือไอ้เจ้าหัวโตนี่มันบังทางออกไว้แต่ไม่ต้องห่วงนะไอ้เจ้าเนี่ยมันชอบกินเค้กเพราะฉะนั้นเราก็แค่ทำเค้กมาล่อมันเท่านั้นก็พอแล้ว
โอเคค่ะคุณลุงหนูต้องแปลภาษาไทม์สเลทให้ลุงเนี่ย อุ้ยโอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวใหม่เหรอมีเต่าทองแล้วก็มีตัวใหม่มาอีกแล้วมันดูหน้าตาน่ารักไงก็ไม่รู้นะ โอเค ภารกิจต่อไปนะคะ ให้หาน้ำตาล9ถุง โอเค น้ำตาลเอาไปทำขนมเค้กใช่ไหมนี่ไงนี่ไงน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล วับได้แล้ว1ถุง วิกิฟรู้สึกเหมือนกิฟได้ยินเสียงอะไรอยู่ข้างๆกำแพงทางขวา หูฟังกิฟค่อนข้างดี เฮ้ยมันมา แย่แล้วไอ้เจ้าตัวใหม่สีฟ้ามา โอเคไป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 ดีนะเมื่อกี้เราคิดก่อนเลยไม่ไปอ่ะ โอ้ my god ไปยัง ไปยัง ไปเถอะไปเถอะ ตรงนี้มัน what the heck ไอ้สีเหลืองก็มา ไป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  ทำไมตรงนี้มันเยอะจังอะ อันตรายเกินไปเรากลับทางเดิมดีกว่าค่ะโอเคเหลือ2อันเอาน้ำตาลไปเก็บฟึบเรียบร้อยเหลืออันเดียวโอเคน้ำตาลถุงสุดท้ายอยู่ที่ใคร ระหว่างรอคนหยิบน้ำตาลที่เหลือนะคะเราก็มาเต้นรอแล้วกันนะ <laughs> อ้าวโอเค นึกว่ามีตัวอะไรมาพอดี เยี่ยมได้เค้กแล้วโอ้ยเค้กอีนา โอ้ยขอกินหน่อยอ่ะงำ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  โอเคปะ มันได้ผลรีบไปกันเถอะโอเคค่ะไม่เข้าใจเลยเจ้าตัวนี้มันมีปากกินข้าวไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ โอ้ในนี้มัน อย่าบอกแล้วเดี๋ยวเราต้องวิ่งหนีในนี้เนี่ย โอ้ ถ้ำคริสตัล โอเค วิ่งมาสุดทางแล้วมัน อันนี้มันเหมือนเป็นรางรถไฟเหาะ รถไฟเหาะ อ๋อตอนจบคือแบบเราแบบ อะไรนะหยิบรถ ขึ้นไปนั่งบนรถใช่ไหม กิบเลือกหน้าสุดเลยแล้วกันนะคะ ขึ้นมาเลยอุ้ย อุ้ย คนนะจีนแดงเด้งโอเค เรียบร้อย มาพร้อมแล้วค่ะลุงทุกคนขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็ว พร้อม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  ฉันจะตั้งโปรแกรมรถเข็นเอาไว้ข้างหน้าที่จะพาเธอไปสู่ทางออกในช่องบำรุงรักษานะ เช็คดูให้แน่ใจล่ะว่าร่างกายเธอเอ็นเอียงไปตามรถเข็นนั้นได้น่ะ ให้หนูเช็คทำไมอะคะ ไปแล้วหัวขบวน โอ้โห หางทะลุออกมาข้างนอกด้วย ว้าว บรรยากาศก็แบบประมาณรถไฟเหาะสวนสนุกอะไรเงี้ยเนาะนี่ตื่นเต้นเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอเควิธีเอนรถไฟนะคะเอ็นไปเอ็นมา อุ้ย มาทางน้ำว่ะ อ๋อโอเค เฮ้ยบรรยากาศดี เห็นว่าคนสร้างแบบนี้นะคะสร้างเกมเนี้ยใช้เวลาทำ chapter 2เนี่ย 2-3 ปีเลยมั้ง แล้วก็ลงเวลาไปกับการทำแบบนี้นานมากอยู่นะคะ เอ้ยบรรยากาศดี ตรงนี้ก็เราปล่อยคลิปไหลไปเรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศรอบข้าง เห็นแล้วชอบเห็นแล้วอยากไปสวนสนุกเลยอะ ว้าว มีทางออกอยู่ตรงนู้นด้วย ฟุบอุ๊ยมืดมืดแล้ว ทำไมมืด อุ๊ย ถูกว้ามาอีกที่หรือเปล่า ว้าแบบยังนั่ง3คนคบกันอยู่ เอ้า แต่ไม่มีใครตามหลังมาแล้วอะคนข้างหลังไปไหน โอ้โอ หรือเราถูกจับแยกกับคนอื่นๆเหรอ โอ้ทำไมเป็นเนินขึ้น ว้าว ข้างหน้า ข้างหลังไม่มีใครจริงๆนะเนี่ยข้างหน้าก็ไม่มีใคร อุ๊ยทางทิ้งดิ่งแบบนี้ โอ้โอเพลงแบบนี้จะเริ่มเร็วขึ้นแล้วสินะว้าว follow เราให้ตามคันข้างหน้าไป อ่ะเอียงเอียงเอียง อ้า โอ้โหใช้ได้ไม่ได้ใช้ได้ เฮ้ย โอ้เพลงก็มันเหลือเกิน เฮ้ย ว้าวตีลังกาด้วย เฮ้ยชอบชอบ เอ้ยอะไรอะลาวาย้อนกลับต้องห้ามไป ฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้มันดีตรงนี้มันดีดนตรีก็ใช้ได้เลยน่ะ ฮึบ ว้าวอย่างสูง สูงมาก เฮ้ยอินอยู่ได้เยอะอุ้ย ห้องของเจ้าสีน้ำเงินแน่เลยฮึบ ทางเลี้ยวเหรอโอ้สีน้ำเงินอยู่ข้างหน้าออกขวาเลยค่ะ <laughs> ไปแล้ว โอ้ยสวนต้นไม้ โอ้โห ทองเยอะแยะที่นี่มีเก็บสมบัติเยอะขนาดนี้โอ้ my god สีเหลือง เอียงชิว ฮึบ ว่าแต่เราเจอตัวสีอะไรบ้างแล้วก็ไม่รู้นะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการเยี่ยมชม อึ๊บ bye bye นะเจ้าสีฟ้า ขยะเหรอ โอ้ ลงมาช่องเก็บขยะโอ้ทุกคนอยู่นี่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยดีมากโอเคนี่คือตามทางออกสินะไปแล้วทุกคนไปไปไปเอาติดอะไร อุ๊ย ท่าลงน่ารักมากเลยอะแต่ว่าเราต้องวิ่งหนีใช่ไหม โอ้ my god วิ่ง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 อุ้ยมีตัวเล็กๆอยู่ตรงสายน้ำด้วย โอเคโอเคโอเคว่าทำไมเราล้างทายอะทำไมล้างทาย วิ่ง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 โอ้เป็นตามมาเสียงตามมาติดแล้วแซงแซงแซงก่อน เลี้ยวเลี้ยว ทางไหนทางนี้ทางนี้ ไปแล้วค่ะ อ้าวทางออกทางออกเจอแล้วอึ๊บ โอเค อะไรนะเข้าไปทำไม อ๋อเราย้อนกลับเข้าไปใช่ไหมสวนวิ่งสวนวิ่งสวน เดี๋ยวไปแล้ว ไปไปไป เอ้า เฮ้ยออกออกออก โอเค เย้ ในที่สุดก็จบแล้วนะคะ โอ้โห ช่วงท้ายถือว่าดีมากนะ มันมากเลย แต่ถามหน่อยวิ่งกลับเข้าไปทำอะไรก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะคะ วิ่งตามเขาเข้าไปกันนะคะ โอเค ที่เหลือก็รอ chapter 3นะคะ ถือว่า โอ้ยยังไม่จบแล้วเนี่ย อะไรกันเนาะนั่งน้ำลายหก บัวอยู่ที่ไหนน่ะ พวกเรากำลังจะไปสายแล้วนะ ดูเหมือนว่าเจ้าสีแดงจะตามสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้มี chapter 3แน่นอนเลยอะ โอเคค่ะทุกคนในที่สุดก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Roblox Map Rainbow Friends รู้สึกแบบนี้มันน่าจะออกมานานมากๆแล้วนะคะหลายๆคนคิดว่าเด็กที่เล่น Roblox เกือบทุกคนน่าจะเคยเล่นกันใช่ไหม <laughs> กิ๊บก็อาจจะแบบเอากระแสนิดนึงนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะ ใครที่มี map Roblox ที่แบบน่าสนใจ น่าเล่นแล้วคิดว่าเล่นแล้วต้องสนุกแน่ๆเลยก็คอมเมนต์แนะนำไปใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะลองอาจจะหามาเล่นนะคะ แบบหรือส่องๆแบบไหนน่าสนใจจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็จะหยิบมาเล่นนะ อาจจะทำเป็นคลิปหรือไม่ก็อาจจะมาไลฟ์ถ้าเล่นหลายๆคนได้ก็อาจจะเอามาไลฟ์กับน้องๆอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมกดนะ กด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าพิมพ์คอมเมนต์ได้จะดีมากๆเลยนะคะอ๋อแล้วก็จะดีที่สุดเลยถ้าหากว่าโหลด Life Makeover มาเล่นกันเยอะๆนะคะกิ๊บทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะ มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ลาย Gibpuri ลายใหม่ สามารถซื้อได้แล้วที่ LINE Store เป็นสติกเกอร์รูปแบบเติมคำอยากให้พูดคำว่าอะไร พิมพ์เลย ลายเก่าๆก็ยังมีขายอยู่นะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบนะ